คิดถึงคิดถึงจริงโอ้ผู้สาวคิดถึงผิวขาวและแก้มนางคิดถึงผมดำที่เกลียไหลคิดถึงดวงตาเหมือนดาว อ้าวเจอดีเค ดวงใจ ยอมปรารถนา คิดถึง คิดถึงคืนที่เคียงหน้า จนฟ้ารุ่งสางยังแอบน้องยินเสียงนกร้องก้องทิวป่าพอยังอ่อนหักรักไม่ลา สวรรค์บานาคา มีนา แอบอกอ่อนกอดเพียงชั่วคืนก็ตื่นนางน้องก็ไกลห่างถึงสาวรอยสิ้นเหลือติดฟ้า สวรรค์ลอยคว้า ลง คิด คิดถึงจริงโอ ผู้สาวยามนี้หน้าหนาวไรผู้ชมเจ้าหลงลงใจเจ้าจึงจากรักรักข้าไปทิ้งไป เหมือนฟังข้าจม ระกา จับคู่รับเป็นวงครับเดินหน้าครับผม คิดถึงจริงโอ ผู้สาวคิดถึงผิวขาวและแก้มนางคิดถึงผมดำที่เคลียลายคิดถึงดวงตาเหมือนดาวสดใสคิดถึงดวงใจ ยอมปรารถนา คิดถึงคืนที่เคียงหน้า จนฟ้ารุ่งสางจะแนบนองยินเสียงนกร้องก้องทิวป่าก็ยังอ่อนหักรักไปอ่อนลาสวรรค์บานาคา มีนา แอบอกอ่อนกอดเพียงชั่วคืนพอตื่นนางน้องก็ไกลห่างสาวรอยสิ้นเหลือติดฟ้า สวรรค์ลอยคว้า ลง คิดถึงจริงโอ ผู้สาวยามนี้หน้าหนาวไรผู้ชมเจ้าหลงลงใครเจ้าจึงจากรักรักข้าไปทิ้งไป เหมือนฟังพาจม ระบา สวิงลำวงนะจับคู่แล้วเดินไปข้างหน้า มาสีมาเป็นแฟนพี่แต่มาน้องมาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งลาหัวใจชายว่าเพราะเจอแต่ช่างดีราคามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่มามา มาลายลอยวนคุณเคยของจะโดนคอชายมาลายน้ำใจที่แฟนเคยให้ล้นลา เรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา ปัจจัยเรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายควรเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนหักสัมผัสเอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาวาสวรรค์มารักจอมบังแล้วกันดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนที่อายตอนนี้เป็นหมายเพราะแฟนนามันแน่ ชาติจากนี้ไม่ต้องทาสีก็คงแดงค่าตัวไม่แพงเพราะไม่ได้แข่งราคา เมียพี่มีชู้ชาวบ้านรู้กันดี เขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยเมื่อร้องเพลงเธอผู้รักดังเหินลมลอยพี่ช้ำดังคอยสงสารอีกหน่อยนักการดา มาเป็นแฟนพี่แต่มาน้องมาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งละอาหัวใจชายว่าว่าเจอแต่ช่างดีราคามาได้มาเชียร์มาเป็นมาเดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีรักใหม่เดียวนี้ถ้าข้ามที่น่ารักอย่าเพิ่งรีบหักไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้ดีๆแม่จ้า เป็นไม้มาหลายเวลาพอขาดผู้ขาประจำทนทุกข์รักกรรมไม่มีแฟนทำนอนเธอใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอ จะชื่อกันเธอเจ้าเลอเจ้าราชา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารของหมายเอาบุญรักทุกที่ป้าพระสงสารที่นักจะขอบคุณ ช่วยรักกาดุลอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีกา มาทีมาทีมาเป็นแฟนที่ไม่มีขาดทุนหญิงใดใจบุญจะทำให้อุ่นหัวใจ มาถึงตาบานหากแฟนสงสารพี่ชายหากพี่รักอีกวันใด รีบหมายใจ เชิญมา จับคู่หันหน้าและเต้นจังหวะแซมบ้า ยักย้ายสายสะโพก
เธอชม ใจ ยิ่งนั้นใจได้ได้ลาสวยอย่าบ้า น้ำจับตาไรไรนา ต่อให้องค์ยิ้มยังเบอลงจงเธอคนงามงามยิ่งแม่ ใจมันเหลือจะหารักรักเธอรักเธอเพียงเธอชม ใจ ยิ่งนั้นใจได้ได้ลาสวยนักหนาคนงามงามยิ่งแม่ ใจมันเหลือจะหารักรักเธอรักเธอเพียงลืมกินรักสุดมือเพียงจะกลืนเธอกิน ป่าผิวขาวองศาโสพิน ไรได้เจอชมชิดของดินด้วยความงาม แม่ดอกฟ้าเด่นดังดาราวันวายามได้ใจชมชายใจแทบจะวายตามงามเลืองลามจนใจเลือจะหารักเธอคนงามเหมือนไปลาหัวใจ เชิญชมงาม ใจยิ่งนั้นได้ได้ในลาสวยงามงามงามที่งอแม่ ใจมันเลือจะหารัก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 เธอเพียงลืนกินรักสุดมือเพียงจะลืนเธอกิน ระวังภูมิด้วยนะฮะ เดี๋ยวเขาเพื่อไปโดนคนอื่นเขา ถ้าหากใครได้เราดวงใจอยู่พิน นั้นได้สักชิ้นทั่วโลกมารวมกัน คงสุขส่งอิ่มเอมอารมณ์ทุกวัน ยามหลับคงฝันว่ารักมันไม่ห่างเอ ที่แฟนที่สวยสวยรวยรวยรถเสน่ห์กล่อมให้นอนเลร้องเพลงพอหวานใจ เธอชมน้ำลงใจ ยิ่งนังเดียวในในลาตัวนังหนาคนงามงามที่งัวแฟน ใจมันลึกนะ รักรักเธอรักเธอเพียงลืมกินรักสุดปืนเยียงจะลืมเธอกิน โอ้ดอกไม้ที่งามมีหลายร้อยพัน ไม่เท่าแฟนของฉันงามเลิศกว่าใดๆ ดังดอกฟ้าจากแดนดาราแสนไกล ชาชาต่างไล่ยามได้เกิดตอนมา งามยิ่งของกลางงามเอ่ยเลือนงามชมเอ่ยสะอาดของแม่นางชัยไหล เธอชมน้ำลงใจยิ่งได้ได้ในลาโดยหลักหางามงามที่งอแม่ ใจมันเลือนหา รักรักเธอรักเธอเพียงลืมกินรักสุดเบิดเพียงจะลืมเธอกิน
อ่ะ ดีเคจับคู่หันหน้าเต้นสามชา พาไปอีสาน ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานเพื่อนบ้านกับหมอแคนตุ่มหมอลำลำได้งานขอนแก่น
ถ้ามาแต่ว่าค่ำวันนี้รวยเลย
เพื่อนเป่าแคนมา แกน้องกันไล ยิ้มระบายยวนใจหนุ่มหมอลำเจ้าของพานงามเหมือนจันทร์ยามค่ำเรือนคงงามโด่งดังมาแล้ว โอ้ลาเนื้อโอระเนื้อนวลเนื้อไว้บึกเลยบางวันแก่บางเสียงแคนมาแต่ แต่ แต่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  แต่โอ้แม่เนื้อเย็นงามแท้เปิดตาแลบอกไว้เว้นงามเหลือเนื้อเย็นหากแลเห็นก็อยากเป็น มาจะน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนว้าวฮักแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เลย ดวงแล้ว ดวงแล้ว นับอยู่นับอยู่ โอ้ ลาเนื้อโอละเนื้อนวลเออไม่เพิ่งเคยมาขอนแก่นฟังเสียงแคนมาแต่แต่ แต่ แต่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  แต่แต่โอ้แม่เนื้อเย็นงามแท้เบิกตาแน่บ่ไหวเว้นงามเหนือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็น มาเถิดน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแก่ คอยวอนเว้าฮักแม่สาวคนแก่ ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เลยโอ้ ลาเนื้อโอละเนื้อนวลเออจะโอละเนื้อนวลเออ
หมดรอบ
ขอบคุณนะหมู่บ้านดีเค จะพาบอกมาเยอะดีเคก็เยอะนะ
อ่ะ
สแหมดำ พระรามสองชุมแสงนครสวรรค์อ่ะเดี๋ยวผมประกาศรถให้เขาขันขอบคุณพี่ชายนะ
ครับ
นำรางวัลมาให้หนึ่งร้อย
ดี
แล้วก็ให้น้องๆนางรำอ่า อ่าถ้าข้ามซอยหนึ่ง คอยนวลสวนน้ำใจ
ห้า
อ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวจัดให้
นะ สทลาวอแหวนเจ็ดห้าเก้าสี่ฮอนด้านะจอดอยู่ที่วัดได้กรรมการเขาส่งให้ผมนานนะ
ครับ
สทลาวอแหวนเจ็ดห้าเก้าสี่ฮอนด้าอีกคันหนึ่งนะ จอกระเชยงองูสองสี่สองสี่โตโยต้านะ นะสองสี่สองสี่โตโยต้ากับเจ็ดห้าเก้าสี่นะ
ขยับรถด้วย
ยังไงขอกับคุณนาเถิดเจ้าภาพขอร้องมาครับเพราะว่ารถข้างหลังจะออกก็ออกไม่ได้สองคันที่ผมประกาศหมายเลขเนี่ยจอดขวางทางอยู่ยังไงให้ความร่วมมือเจ๊หน่องสักนิดหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับอ่ะพี่น้องครับหายเหนื่อยหรือยังอ่ะหายเหนื่อยแล้วต่ออีกสี่รอบนะครั้งละสี่รอบ
ครับ อ่ะเต้นจังหวะตะลุงกันเลย
อ่ะ
ลองดู
ตะลุงแบบไทยๆนะใครที่ชอบจังหวัดตะลุง พาไปเที่ยว ปักใต้ ไปตามเสียงเพลงกับกล่อมบรรเลงเป็นเพลงของเรา มนต์รักจากแฟนแดนถิ่นแผ่นกินบูงามาลัยเมืองใต้ใครเยือนเมืองทองดีมา ลองใต้ได้เป็นวันตา ท่องเที่ยวมาดื่นลมสำลา ที่หมายปองโอ้พังงาละอุไลที่มงมันภูเก็ตเกาะชวันนี้ลาวันหนึ่งไม่มีซองละน้องน้องจ๋าเหมือนน้ำตาของพี่ตกน้องต้องจากน้องจากละน้องมาดังน้ำตา โอ้เมืองตังเหมือนจะยังให้พี่ติดติด แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาโซพีตึงตาโอบางนานามีวาสนาคงมา ได้จะไม่ขอ เลือนเสน่ห์ติดเดือนชั่วเดือนแต่ปี มนต์ลำปัดในใจมันผูกพันเสมือนทีวีชั่วชีวิตนี้ มิลืม โอ้ชุมพรขอพรให้แสนสุขดีสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่สุขสบายนครศรีธรรมราชอย่าประกาศพระคำเกินไกลกระบี่สุขสดใสมอบหัวใจที่หมายปองโอ้พังงาและอุลายมีมงมันภูเก็ตเกาะสวรรค์นี้ลาวันหนึ่งไม่มีซองละน้องน้องจ๋าเหมือนน้ำตาของพี่ตกน้อง ต้องจากน้องจากละน้องมาทางน้ำตา โอ้เมืองตังเหลือจะยังไม่พี่ติดติด แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาโซพีตึงตาโอบางนาลามีวาสนาคงมา ที สวิงนะจับคู่แล้วเดินไปข้างหน้าอย่าลังอยู่กับที่ไปคู่กับน้องๆนางรำเขาเรียกว่าสวิงล็อกสวิง เออ สวิงครับผมครับผม ไถนาทำกินกันมา เจ็ดเดือนแปดกำลังแดดกำลังร้อนไถนาไม่อาทรแดดจะร้อนเราไม่ร้อนใจเพราะใจเราสู้ไถนาอยู่เคียงคู่กับควายถึงปากไม่หวั่นไหวจะเหนื่อยเพียงไหนก็ยอม จากทางหายและมองให้ควายเดินแต่มหาจำเริญแดงก็เดินไม่เคยบ่นวิ่งเที่ยวไวๆไปไปเร็วเร็ว เลี้ยวเลี้ยวเลยเลยโอ้ เอ้ยเวียนวน เหลือทนที่เป็นคนไทยนาอย่างเราไม่คิดเพื่อโกรธเขากำหนดให้เราเกิดมาถึงแม้เป็นคนไทยนาก็อุตส่าห์สู้รบทนเอาเมื่อทำข่าวได้ก็จะให้พี่น้องไทยเราได้กินอิ่มกว่าเขานี่แหละเรา ไทยนา
รอบนี้เด็กเหมาเด็กเด็กเหมา
รอบนี้เหมาใช่ไหม
รอบของเด็กบ้างนะ
จับพันพายแล้วมองให้ควายเดินแต่มหาจำเริญแกก็เดินไม่เคยบ่นวิ่งเที่ยวไวๆไปไปเร็วเร็วเลี้ยวเลี้ยวเลยเลยโอ้ เอ้ยเวียนวน เหลือคนที่เป็นคนไทยนาอย่างเรา เรื่องโอดเขากำหนดให้เราเกิดมาถึงแม้คนไทยนาก็อุตส่าห์สู้รบทนเอาเมื่อทำข่าวได้ก็จะให้พี่น้องไทยเราได้กินอิ่มกว่าเขานี่แหละเรา ไทยนา
จับคู่หันหน้าแล้วเต้นสามชา จากคนรักลูกทุ่งอ่ะคงจำกันได้
ใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญ กันยาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนต์ละเหมือนคนสิ้นใจ มาสู่ขอเพราะเงินพ่อมีทำงานทั้งปีก็หวังมีคู่ชี แต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรงหวังไว้ไม่สมคงมีเงินไม่พอ ตาใจร้ายละลายทั้งหลายมือแม่ยายหยิบจึงคงเมื่อคืนช้ำดวงสิบมือสิบมือสิบมือละแม่ยิ้มละเตือนคงจะลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน
สิบมือคงเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนหายดูดี กราบลาแล้วพอเจ้าลาจรเราไม่ขออ้อนวอนละงองอนทั้งสิ้น ความเป็นเคยคงขายคงกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนตาย